จังหวัดกระบี่มีเขตการปกครอง 8 อำเภอ คือ อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม คลองท่อม เกาะลันตา อ่าวลึก ลำทับ ปลายพระยา และเหนือคลอง กระบี่ แปลว่าดาบ หมายถึง ดาบที่ขุดพบณบ้านนาหลวง แขวงเมืองปกาไสและนำขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ต่อมาทางการยกฐานะแขวงเมืองปกาไสขึ้นเป็นเมืองกระบี่ตามสิ่งขุดพบอันเป็นนิมิตสำคัญ ตราประจำจังหวัดกระบี่จึงใช้รูปกระบี่ไขว้เป็นสัญลักษณ์ เหตุที่เรียกเมืองปกาไสเพราะเล่ากันว่าเดิมบริเวณนั้นเป็นที่อาศัยของฝูงกา กาเหล่านั้นมักบินไปไกลข้ามแดนไปถึงเมืองนครศรีธรรมราชและบินไปโฉบเฉี่ยวร้องเสียงดังรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจึงรับสั่งให้ทหารออกไปขับไล่และสืบหาถิ่นที่อยู่ของกา ในที่สุดทหารเดินทางไปถึงถิ่นดังกล่าวและฝูงกาไม่ได้บินไปโฉบเฉี่ยวหรือร้องเสียงดังรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์อีกเลย ต่อมาบริเวณที่ฝูงกาอาศัยเป็นที่ร่มรื่นด้วยภูเขาลำนาวไพรจึงเกิดเป็นชุมชนและเรียกถิ่นนี้ว่าปกาไส อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งกระบี่มาจากคำมาลายูสองคำคือกือลูบีหมายถึงพันไม้สกุลเดียวกับสละและละกำชาวใต้ทั่วไปมักเรียกลูกหลุมพีบริเวณนั้นคงมีพันไม้นี้ขึ้นชุกชุม อีกคำหนึ่งคือกัวลาบีหรือกราบี กัวลาหรือกราแปลว่าปากน้ำบีแปลว่าเก็บภาษี ซึ่งหมายถึงปากน้ำเคยเป็นที่ตั้งด่านเก็บภาษีหรือด่านขนอน